สาม สอง
ตอนนี้ค่ะจีนั่งอยู่ภายในตัวรถของ All New ค่ะ Mitsubishi Triton Athlete ขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมารับชมภายในกันค่ะ นี่พาทุกท่านมารับชมด้านในกันค่ะ ในตัว Mitsubishi ค่ะ ตัว Triton นะ แล้วก็อยู่ในรุ่น Athlete ขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ เป็นหน้าจอ TFT ขนาด 7 นิ้วตรงกลางค่ะ เป็นจอกลางตรงด้านนี้นะ ก็จะให้เราบอกดูไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิบอก ตัวเลขหรือว่าไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่ด้านในค่ะนี่แล้วก็การตั้งค่าการใช้งานต่างๆ เราสามารถเลือกดูได้ เดี๋ยวจีจะพาเข้าดูการตั้งค่าด้านในกันนี่ก็จะเป็นตัวหน้าจอเริ่มต้น มีการตั้งค่าระบบ หรือว่าระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 ด้านหลัง 4 ค่ะนี่ก็จะมีจุดบอดให้ ก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ให้นั่นเอง แล้วก็การใช้งานของมีเดียค่ะ FM AM การใช้งานของตัวรถ หรือว่าแรงดันลมยางค่ะ นี่ก็จะเป็นรูปแบบการใช้งานการขับขี่ค่ะ ความคอมพิวเตอร์การขับขี่รูปแบบที่ 1 ตามการแปลเลยนะ อัตราการสิ้นเปลืองก็จะมีให้เรากดเลื่อนสามารถดูได้ หน้าตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็จะมี Home ตรงด้านนี้ก็จะมีบอกหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งหรือว่าการขับขี่ค่ะ แล้วก็จะมี FM เรากำลังใช้งาน FM อยู่นะอะไรประมาณนี้ ก็จะมีคลื่นให้เราได้ดูด้วยตัวเลขนี่ค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ จะเป็นเข็มนะ บอกรอบของเครื่องยนต์ระดับน้ำต่างๆ หรือว่า ไฟแจ้งเตือนสถานะต่างๆ ทางฝั่งด้านขวาค่ะ ตรงด้านนี้ก็จะมีตัวอัตราเร่งเหมือนกัน ดูได้ทั้งตัวหน้าจอแล้วก็ตัวเข็มเลย มีให้เราดูเหมือนกันเลย ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็ยังมีระบบแจ้งเตือนป้องกันการชนด้านหน้ามาด้วย โหมดการใช้งานค่ะ ดูเล็กๆ ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนฟังก์ชันที่เป็น Two High ค่ะ แบบ normal หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นตัว Eco ค่ะ ตรงด้านนี้ก็หมุนได้เลย ให้เราเลือกดู เนี่ยค่ะ มันก็จะอยู่ตามระบบการใช้งานที่เราใช้อ่ะกดลง นี่มันก็จะมีให้เราเลือกการใช้งาน นี่แล้วก็เข้ามาแบบ 2 ล้อ ถ้า 4 ล้อมันก็จะมีระบบขึ้นให้เหมือนกัน เรียบร้อยค่ะ การใช้งานก็ใช้งานได้สะดวกด้วย แล้วก็สามารถเลือกได้ในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็น normal หรือว่า eco ค่ะ มากันที่พวงมาลัยค่ะ มาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันการใช้งาน ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นการใช้งานของตัวระบบรถไม่ว่าจะเป็นนี่การขับขี่ limit ของตัวการใช้งานค่ะ เราสามารถตั้งค่าการใช้งานตรงนี้ได้ ระบบสั่งการด้วยเสียง รับสาย แล้วก็ทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ ก็จะเป็นตัวใช้งานของตัวหน้าจอ TFT ขนาด 7 นิ้วเหมือนกัน เราสามารถเลือกดูเข้าหน้าเมนูได้ หรือว่าจะเลื่อนการใช้งานเพื่อที่เราจะดูได้เลยนี่ ตั้งค่าการใช้งานต่างๆ ได้ทางด้านนี้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียงของตัว FM AM หรือว่าชุดเครื่องเสียงนั่นเอง ด้านหลังของพวงมาลัยค่ะ ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นไฟเลี้ยว ไฟส่องสว่างในการใช้งานพร้อมไฟสูง ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นตัวก้านปัดน้ำฝนพร้อมตัวปรับระดับในการใช้งานค่ะ น้ำฝนเยอะก็ปรับขึ้นสูง ได้ทั้งข้างหน้าแล้วก็ด้านหลังของตัวก้านค่ะ ต่อกันที่หน้าจอสัมผัสค่ะ ขนาด 9 นิ้วค่ะ เป็นจอกลางขนาดใหญ่ขึ้นมานะ มีเหลี่ยมด้านข้างตรงนี้ แล้วก็จะมีขอบที่เป็นสีดำเงาค่ะ ด้านบนมีอะไรให้ใช้บ้างก็ไม่ว่าจะเป็นบอกเวลาหรือว่าตัวหน้าตาตัวนี้จะเป็นหน้าตาเมนู Home นะเนี่ยกดเมนูมันก็จะขึ้นตรงนี้ให้ แล้วก็จะมี FM AM รองรับทั้ง Apple CarPlay Android Auto ด้วย ตัวนี้การตั้งค่าการใช้งานระบบนำทางการเชื่อมต่อค่ะ แล้วก็จุดหนึ่งที่อาจินั่งดูแล้วนะ ก็คือตัวกล้อง 360 องศาที่ทำออกมาได้ชัดขึ้น นี่ค่ะ ชัดนะ มองเห็นไหมเห็นตัวล้อแม็กด้วย แล้วก็เห็นสีได้อย่างชัดเจนเลย ด้านหลังก็คมชัดเลยค่ะ นี่ มองเห็นทั้งหน้าด้านหน้า ด้านหลัง ตัวนี้จะเป็นด้านหน้านะ ตัวนี้จะเป็นกล้องด้านหน้า นี่ค่ะ ด้านข้าง ถ้าเวลาเราต้องการจะถอยใช่ไหมเหยียบเบรกนิดนึง เข้าเกียร์ขึ้นมาค่ะ กล้องช่วยถอยจอดด้านหลัง นี่ก็จะมีตัวเส้นบอกด้วยก็ถือว่าโอเคนะ กล้องชัดมาก นี่อยู่ในที่อาคารนะ ถ้าอยู่ข้างนอกอ่ะ มีแสงเพิ่มขึ้นมาหรือว่าตัวแสงจากแสงธรรมชาติด้านนอกก็จะทำให้ตัวกล้องสว่างมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นี่ก็ถือว่าอันนี้โอเคเลย การใช้งานตัวหน้าจอก็สามารถปรับได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นโหมดที่เป็นตอนกลางคืนหรือว่าเป็นตอนกลางวันค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ Audio นี่ด้านนี้ แมปในการใช้ก็ดูได้เป็นเมนูภาษาไทยแล้วนี่ตรงนี้ด้านนี้เป็นเมนูภาษาไทยแล้วก็จะมีแบบ 3D ให้เราเลือกปรับนี่ค่ะ แล้วก็หามุมมองได้ใช้งานได้ใช้งานง่ายนี่มุมเลยเลือกเลย เราอยากไปไหน เราอยากไปเที่ยวตรงไหน เราสามารถหมุนได้เลยค่ะนี่โอเค ลงมาด้านล่างกันค่ะตรงนี้ก็สัญญาณไฟฉุกเฉินตรงกลาง ระบบปรับอากาศตรงด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นระบบแอร์อัตโนมัตินะ สามารถกดได้เลย จากปุ่มด้านซ้าย แล้วก็ปรับอุณหภูมิค่ะ แยกอิสระซ้ายขวาค่ะ ปรับความแรงพัดลมตรงกลาง หรือว่าจอดในที่ที่อยู่กลางแจ้ง อยากได้ความแรงเร็วๆ อยากได้แอร์เย็นๆเร็วๆ ก็สามารถกด Max Cool ได้เลย เขาก็จะปรับให้เราโดยอัตโนมัติเลยค่ะ หรืออยากจะปรับเองก็สามารถใช้งานได้ก็กดตัวพัดลมปรับลงมา ปรับโหมดการใช้งานก็สามารถเลือกได้ มาที่ด้านล่างกันดีกว่าค่ะ ฝั่งนี้มีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Push Start ค่ะ มีพอร์ต USB Type C แล้วก็ตัว R/D ตัวนี้จะเป็นตัว Diff Lock นะ มันเป็นตัวล็อกเฟืองท้ายแหละ นี่หยุดรถเพื่อเปิดระบบ ก็จะมีการแจ้งเตือนไปที่หน้าจอ TFT ค่ะ มี power outlet charge ให้ แล้วก็ที่วางอยู่ตรงนี้คือสมาร์ทโฟนของอาจีเอง หรือว่าโทรศัพท์ของอาจีเองนั่นเองค่ะ มีตัวแท่นชาร์จ wireless charge แบบไร้สายมาให้ด้วย ตัวเกียร์นี่จะเป็นสีดำด้านบน จะมีร่องตรงนี้เผื่อระบายอากาศใช่ไหม เพราะว่าเวลาเหงื่อออกที่มือเนาะใช้งาน มี shift lock ด้านขวาค่ะ ให้เสียบกุญแจกรณีจอดซ้อนคัน ตัวหุ้มหนังของเกียร์จะเป็นหนังสีดำ เดินด้ายสีดำค่ะ โหมดการขับขี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Drive Mode นี้จะมี Eco แล้วก็โหมด Normal แล้วก็ฟังก์ชันการขับขี่ที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อมาด้วย ด้านนี้เลยหมุนได้ แล้วก็จะมีปุ่มปิดป้องกันการลื่นไถลช่วยลงขนาดลงทางลาดชัน นี่ตรงนี้ก็จะมีมาให้ ตัวเบรกมือเป็นแบบ manual นะ แล้วก็มีปุ่มกด ด้านบนตรงนี้เป็นโครเมียมค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ก็จะมีช่องวางแก้วน้ำให้ นี่ค่ะ แก้วน้ำให้2ช่อง ที่เท้าแขนตรงกลางเป็นหนังเดินด้าย มันออกสี จะบอกว่าสีส้มยังไงเดียสีส้มออกไปทาง สีกาแฟนิดนึงไหม เป็นกาแฟอ่อนๆ เป็นครีมมี่เล็กๆน้อยๆ เพราะว่ามันจะส้มมันก็ไม่ส้มแป๊ดอะทุกคนชาไทย อ๋อ ใช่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 สีชาไทย มันออกสีชาไทย ใครที่กิน <laughs> ชาไทย ชาเย็นอยู่แล้วเนาะ ก็จะเป็นออกสีแบบนี้ มันจะไม่แป๊ดเกินไป แล้วก็ อย่างที่บอกแหละ ก็สีชาไทยอะเนาะ ตัวกล่องเก็บของ เก็บตรงนี้ด้านนี้ก็สามารถเก็บของได้ ค่อนข้างลึกเลย สามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ โอ้โอ้โอ้ นี่ สามารถใช้งานได้สะดวกเลย ปิดลงมาค่ะ เบาะทางฝั่งของผู้โดยสารด้านนี้นะ จากที่เห็นค่ะ เบาะด้านบนเป็นหนัง ตัวปีกที่เป็นสีชาไทยตรงนี้ตั้งชื่อให้น้องชาไทยแล้วกัน ตรงนี้จะเป็นหนัง แต่ ที่รับกับตัวหลังเรา ปีกด้านหลัง ปีกด้านข้างตรงนี้เป็นผ้านะ เป็นผ้านิ่มๆอ่ะ วัสดุดีๆเลย แล้วก็เวลากดสัมผัสเนี่ย นั่งลงไปแล้วอ่ะ อันเนี้ยบอกได้เลยว่าสัมผัสแรกไม่คัน แล้วก็นั่งได้สบายด้วย มันจะมีผ้าอยู่แบบนึงที่นั่งลงไปแล้วจะรู้สึกคัน แต่อันเนี้ยไม่คัน นั่งได้สบายค่ะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยให้มาเป็นแมนนวลนะทุกคน ปรับอึบขึ้นมา แล้วก็นี่ปรับ เลื่อนจากทางด้านหน้าได้เลย ปรับแบบแมนนวลค่ะ เบาะทางฝั่งของผู้โดยสารนะ มาที่ด้านหน้ากันค่ะ ในตัว All New Mitsubishi Athlete เนี่ยมีกล่องเก็บของให้ ด้านบนได้เนี่ยไม่ใช่สีส้มเหมือนกัน ก็จะเป็นสีชาไทยเลย นี่เป็นสีชาไทยเลย แล้วตรงเนี้ยมันกดเป็น soft ได้ค่ะทุกคน เห็นกดได้ ข้างบนตรงนี้กดไม่ได้นะ แต่ตรงนี้กดได้ วัสดุจะกดได้เลย เก็บขึ้นมามีกล่องมีด้านใน แต่ไม่ใช่ cool box นะ เพราะว่าไม่มีช่องลม ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บของให้ ด้านล่างค่ะ นี่กล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือแบบหน่วงนะ มันก็ถือว่านี่ ไม่กระแทกเข่าแบบว่าเปิดปุ๊บออกมาแบบนี้ แล้วก็เวลาดูด้านล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะมีพื้นที่การใช้งานแบบเป็นตั้งชั้นขึ้นมาเนาะ แล้วก็มีพื้นที่กว้างขวางในการใช้งานด้วยค่ะ ทางฝั่งด้านบนกันบ้าง นี่ด้านบนตรงหลังคาตรงนี้จะเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลย ที่บังแดดก็ให้มาเป็นสีดำค่ะ เดี๋ยวจีจะเปิดให้ดูนะ อึบนี่ทางฝั่งด้านนี้จะมีกระจกในการใช้งานมาด้วย มีช่องเสียบบัตรให้ใช้ด้วย แล้วก็ตัวกระจกตรงด้านนี้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของผู้โดยสารหรือว่าทางด้านคนขับ จะไม่มีไฟส่องสว่างนะ ไม่มีไฟจะเป็นกระจกเป็นบานเดียวเลย ใช้งานได้สะดวกค่ะ เป็นที่บังแดดขนาดใหญ่บังได้สะดวกเลย แล้วก็ข้างบนมีตัวปุ่มในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นไฟส่องสว่างเป็นแสงสีเหลืองนะสี warm เนาะแล้วก็ด้านบนจะมีให้โทรฉุกเฉิน SOS ด้านบนด้วย ในกรณีฉุกเฉินต่างๆนะกล่องเก็บแว่นตาด้านบนอันนี้แน่นนะเขาทำออกมาแน่น เพราะบางทีเวลาเปิดอ่ะมันจะ ไม่ลงแบบนี้ มันจะแบบไม่ใช่หน่วงแบบนี้ มันจะลงแบบปุ๊บลงมาเลย อันนี้มีแบบหน่วงมาให้ เพราะว่าเห็นดูจากวัสดุด้านข้างตรงนี้เหมือนมันเป็นเกลียว มา กระจกมองหลังที่ให้มาค่ะ เป็นกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ มีปุ่มเปิดแล้วก็ปุ่มปิดในการใช้งานให้ นี่ โอเค นี่ก็จะเป็นในตัว Mitsubishi Athlete นั่นเองค่ะเป็นตัวกระบะ 4 ประตู มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อด้วย มีระบบ ABS EBD EBA ค่ะ แล้วก็ยังมีเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ป้องกันการชนด้านหน้า มีระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ 4 จุด ด้านหลังให้อีก 4 จุดค่ะ กล้อง 360 องศาด้วย แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบในสีที่เป็นแบบนี้ก็ลองเข้ามาสัมผัสดูได้เลยอาจิว่ามันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ และเดี๋ยวอาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันกับตัวเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ค่ะ